ป๊อบพระสีวลี ฟิวส์กิติกร สวัสดีปีใหม่ 2566 สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สถานีโทรทัศน์ช่องไทยรัฐ 32 TNN16 INN ช่อง 11 และข่าวสด เมื่อวันพุธที่ 18 มกราคม 2566 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ได้เข้าพบนายอินทพร จันเอี่ยม รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ครับ
ก็
ครับ
ด้วยความขอบคุณนะครับ
ครับผม
กับผมก็ในนามของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับมีหน้าที่ตามอำนาจตามกฎหมาย
ครับผม ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
แล้วก็แสดงความชื่นชมมูลนิธิ
ครับผม
นะครับ ที่ถือว่าจุดประสงค์เหมือนกันน้องฟิลซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่
ครับ
ที่จะเป็นแกนนำในการนำหลักธรรม
ครับ
ไปให้น้องๆนะครับ
ครับ
หรืออาจจะให้สังคม
ครับ
นะครับ สู่สาธารณะอย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น
ครับ
ก็ถ้ามีอะไรที่ทางสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ จะได้ สนับสนุนช่วยเหลือ
ครับผมครับผม
เรายินดีเป็นอย่างยิ่ง
ครับผม
และถ้าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ มีสิ่งหลานพันละน้อยที่จะขอรับการสนับสนุนจากมูลนิธิ
ครับ ครับผม
ซึ่งก็เป็นประโยชน์ในเรื่องวัตถุประสงค์เดียวกันนี่แหละ
ครับ ครับผม
นะครับ ก็อาจจะต้องขอรบกวน
ยินดีครับท่านครับ
ทาง ท่านประธาน แล้วก็น้องๆกรรมการมูลนิธินะครับ
ครับผม ครับผม ยินดีมากเลยครับท่านครับ
ขอบพระคุณครับขอบ
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง 32 ผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ช่อง TNN 16
TNN 16 นะคะก็มีความยินดีมากที่ทาง
ครับ ครับ
มูลนิธิได้เดินทางมาสวัสดีปีใหม่
ครับผม
ติดกันปีนี้ปีที่ 2 แล้วนะคะ
ครับผมครับ
ในมุมของสถานีโทรทัศน์ TNN ช่อง 16 นะคะก็
ครับผม
ขอบพระคุณนะคะแล้วก็
ครับครับผม
ซาบซึ้งมากที่ยังระลึกถึงกันเสมอนะคะไม่เคยลืมเลยมาทุกปีแล้วก็ทางเราก็มุ่งมั่นตั้งใจในการนำเสนอข่าวสารข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นในเชิงเศรษฐกิจซึ่งก็มีพี่โจซึ่งเป็นหัวหน้าทีมนะคะเข้ามาร่วมด้วยปีนี้เข้ามาร่วมเจอกันปีนี้ด้วยปีที่แล้ว
ครับผม ครับผมครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับ
ครับท่าน
ไม่ได้เจอนะคะ
ครับผม
ใช่ครับ
ก็เราก็ยินดีสนับสนุนหน่วยงานที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็
ครับ
ครับ
สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในชุมชนแล้วก็
ครับ
ครับ
ในองค์กร
ครับผมครับ
เอกชนที่แบบมารวมตัวกันแบบนี้
ครับผมครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะทางทีนก็ยินดีแล้วก็สนับสนุนค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สำนักข่าวดัง INN
ครับก็พวกเรานะครับในฐานะนะครับมูลนิธิพระสีวลีนะครับดาราสายบุญนะครับก็ขออวยพรให้สำนักข่าว INN นะครับตลอดจนทีมงานทุกๆท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับมีแรงกำลังนะครับที่จะผลิตข่าวดีๆนะครับแล้วก็ขอให้สำนักข่าว INN เป็นที่รักของผู้เสพข่าวทุกๆคนตลอดไปนานเท่านานเลยนะครับผมครับ
สถานีโทรทัศน์ช่อง 11
ครับสวัสดีครับผมพวกเราในนามมูลนิธิพระสีวลีดาราสายบุญนะครับผมก็วันนี้นะครับถือโอ การมาสวัสดีปีใหม่ท่านนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้นะครับทีมงานนะครับของ NBT นะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผลิตผลงานทุกๆผลงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวแล้วก็ สื่อสารต่างๆนะครับ ก็ขอให้เป็นที่ยอมรับของประชาชนนะครับ
ครับผมครับแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลนะครับก็เลยช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับนำพระสีวลีในโครงการประดิษฐานทั่วประเทศ789องค์เนี่ยให้เป็นมงคลนะครับครับผมครับอนุโมทนา
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
และหนังสือพิมพ์ข่าวสด
สวัสดีปีใหม่นะ
ครับผมครับยินดีครับ
ครับ
ให้ทาง
ข่าวสด
ข่าวสด
ข่าวสดนะครับ
ครับผม
ของเรานะครับเป็นที่ชื่อเสียงนะครับไปทั่วโลกเลยนะครับ
ใช่ครับ
นำ
ครับผม
ก็ขอให้
ข่าวสารดีๆด้วยเนาะ
มีแรงพลังนะผลิตผลงานข่าวสารดีๆนะครับให้กับแฟนแฟนๆได้
ครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเสพข่าวนะครับ
ครับผมครับ
ครับผม
ยาวไปเนื่องตลอดไปเลยนะครับ
ได้ครับดีครับเลยครับผมสวัสดีปีใหม่ด้วยเช่นกันนะครับสวัสดีปีใหม่ด้วย
ครับผมครับ สวัสดีปีใหม่ครับวันนี้ก็มอบพระสีวลีเป็นมงคลให้นะครับครับผม
ครับผม ครับ
มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ องค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไรกับพันธกิจของมวลมนุษยชาติ
มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ องค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไร ขอเชิญร่วมบุญพัฒนาองค์กร มูลนิธิพระสีวลีทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สร้างสังคมให้น่าอยู่ ขจัดทุกข์บำรุงสุขดวงตาเห็นธรรม ช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ ทะเบียนเลขที่ 1/2564 เป็นผู้ได้รับอนุญาตจัดให้มีการเลี่ยรายตามใบอนุญาตเลขที่ 17/2565 ตามประกาศราชกิจจานุเบกษากระทรวงมหาดไทย อาศัยอำนาจตามความในมาตราที่ 8 แห่งพระราชบัญญัติควบคุมการเลี่ยรายพุทธศักราช 2487 ทำการเรี่ยรายโดยวิธีประชาสัมพันธ์ทางวาจา สื่อสั่งพิมพ์ สื่อโทรทัศน์วิทยุ สื่อสังคมออนไลน์ ตั้งกล่องรับบริจาค และจัดกิจกรรมต่างๆ โดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ขอเชิญร่วมบริจาคได้ที่เลขที่บัญชี ธนาคารกสิกรไทย 020-893-2624 ชื่อบัญชี มูลนิธิพระสีวลี ศิลปินดาราสายบุญ เพื่อสนับสนุน ส่งเสริม เผยแพร่รายการหาธรรม ติดต่อสอบถาม 082-636-1965 LINE ID @พระสีวลี789